สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมนาย binlahtrang นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู การเพาะเลี้ยงนกกางเขนดงของผมนะครับ นกตัวเมียที่เพื่อนๆเห็นตัวนี้นะฮะ เป็นนกลูกเพาะ จากปีที่แล้วนะฮะ ปีนี้เขาให้ลูกมา2คอกแล้วครับ ตอนนี้เขาพยายามจิก ลูกปลาหางนกยูง เพื่อจะคาบไปป้อนให้กับลูกนกในรังนะฮะ ซึ่งตอนนี้คาดว่าในรังน่าจะมีสักประมาณ ตัวเล็กๆมีประมาณสัก2ตัวแล้วครับ เขาพยายามจิกปลาให้นิ่ม ปกติแล้วต้องจิกให้นิ่มก่อนนะฮะ ก่อนที่จะคาบให้ลูก <laughs> กินเองเฉยเลยครับ อาจจะเป็นตัวใหญ่ไป นะครับ เพราะลูกเพิ่งออกจากไข่เมื่อวานนี้ไม่รู้เมื่อวานซืนนี้เองครับผม อันนี้เป็นตัวเมียที่ค่อนข้างรูปร่างค่อนข้างโต นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น พ่อนก ที่ผมใช้ทำพ่อพันธุ์ในปีนี้ สาเหตุที่ผมต้อง จับใส่กรงไว้เพราะนกตัวนี้มีนิสัยค่อนข้างแตกต่างจากนกกางเขนดงตัวผู้ตัวอื่นนะฮะ ในช่วงที่ตัวเมียกกไข่ เขาจะพยายามเข้าไปรบกวนตัวเมีย เพื่อที่จะผสมพันธุ์จะไล่ตัวเมียออกมา ทำให้ ตัวเมียไม่มีเวลาที่จะมากกไข่ ครับผม ผมก็เลยจับเขาแยกมาครับผมและให้ตัวเมียเป็น ตัวที่ป้อน อาหารให้กับลูกแค่เพียงตัวเดียว ซึ่งก็น่าจะพอแล้ว เพราะในกรงเพาะเราให้อาหารไว้ค่อนข้างครบ นะเขาไม่เหมือนในธรรมชาติ ในธรรมชาติเขาต้องไปบินไปหาไกลๆ กว่าจะได้มาสักตัวก็ ค่อนข้างนาน ก็ต้อง พ่อแม่นกก็ต้องช่วยกันหาเพื่อมาเลี้ยงลูก ซึ่งรอ คอยอยู่ในรังนะฮะ สังเกตว่า ในกรงเพาะกางเขนดงจะมีลูกนกหัวจุกด้วย ซึ่งเป็นลูกเพาะปีนี้นะฮะ ยังเป็นแก้มขาว ครับ ซึ่งเป็นลูกเพาะที่ผมเพาะได้ปีนี้นะฮะ จะมาใส่ในกรงไว้ร่วมกัน ซึ่งนกกางเขนดงกับนกกรงหัวจุกสามารถอยู่ร่วมด้วยกันได้ เพราะเป็นนกที่หากินคนละแบบกัน นกกางเขนดงก็จะหากินในส่วนของพื้นล่างที่เกิดพื้นดิน กินแมลง กินสัตว์เล็กๆนะฮะที่อยู่ตามพื้นดิน แต่ในส่วนของนกกางเขนดง นกกรงหัวจุกเองโทษนะนกกรงหัวจุกเองเขาก็ จะกินผลไม้เป็นหลัก แล้วก็มีแมลงเล็กๆบ้างหนอนแมลงบ้างครับผม ซึ่งทั้งสองชนิดนี้ก็จะไม่แย่งอาหารกันนะฮะเราจึงเลี้ยงรวมด้วยกันได้ ครับผม แล้วก็ตามมาดู ลูกนกที่เพาะได้กันในปีนี้นะฮะ ครับผมในกรงเพาะใบนี้ก็จะมีลูกนกด้วยกัน4ตัวนะฮะ เป็นครอกแรกๆครับผม จะประกอบด้วยนกตัวเมีย2ตัวแล้วก็ตัวผู้2ตัว ซึ่งเราสามารถแยกเพศได้ฮะ จาก ขนสี น้ำตาลที่ขึ้นมาตรงหน้าอกนะฮะ แล้วก็นี่จะเป็นนกตัวเมียอีกตัวนึง เมื่อกี้ที่เกาะอยู่ด้วยกันจะเป็นตัวผู้2ตัวนะฮะ นี่ก็จะเป็นตัวเมียอีก1ตัว จะเป็นตัวผู้สังเกตว่าขน ที่หน้าอกจะเป็นสีน้ำตาลค่อนข้างเข้มนะฮะ2ตัว ลูกนกชุดนี้เขาเริ่มจิกกินอาหารเองได้ผมก็จะแยกออกมาครับ ไม่งั้น พ่อนกก็จะจิกจะทำร้ายเพราะกลัวว่าจะ มาแย่งอาหารที่จะไปป้อนลูก เขาก็ต้องไล่ลูกนกออกไปจากบริเวณนั้นเพื่อให้ไปหากินเองแล้วก็จะได้ครอบครองอาณาเขตเดิมเพื่อจะไปป้อนลูกนกชุดต่อไปนะฮะ ในกรงใบนี้ก็ จะมีลูกนก จากพ่อแม่นก อีกคู่หนึ่งครับผม ภาพจะเบลอๆนิดนึงเพราะผมใช้กล้องถ่ายรูปนะฮะ สังเกตว่าตัวด้านขวามือเป็นตัวผู้ ขนสีดำบนหลังก็จะเริ่มขึ้นแล้วแล้วก็จะมีสีน้ำตาลเข้มขึ้นที่หน้าอกก่อนตัวเมียโดยธรรมชาติแล้วนกตัวผู้จะไถ ขนก่อนลูกนกตัวเมียนะฮะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็น นกหัวจุกกำลังจะคาบเศษหญ้าไปเพื่อจะลองรังเพื่อจะไข่คอกต่อไปนะฮะ ครับผม กำลังหาเศษหญ้าครับผม ลูกนกตัวนี้ก็เป็นนกตัวเมียที่เป็น นกที่เกิดจากการเพาะขยายพันธุ์เมื่อปีที่แล้วนะฮะ เป็นลูกนกตัวเมียที่ผมคัดเอาไว้เพื่อเป็นแม่พันธุ์ นะครับ แล้วก็นี่จะเป็น นกตัวเมียอีกหนึ่งตัวนะฮะ ครับผม คอกนี้มีด้วยกัน3ตัว จะเป็นตัวผู้1แล้วก็ตัวเมีย2ครับผม ครับผม อาหารก็จะใส่ไว้ให้เขาจิกกินเองได้ตลอดเวลาครับ นกกางเขนดงเป็นนกที่ กินเร็ว ระบบย่อยจะสั้นมาก กินแล้วถ่าย กินแล้วถ่าย ก็เลยต้องใส่อาหารให้เขาตลอด เพราะถ้าเขาอดเพียงแค่ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมง เขาก็จะเรียกร้องหาอาหารตลอดเวลาครับผม ส่วนอาหารที่จะ ให้กับแม่นกเพื่อไปป้อน ลูกส่วนใหญ่ผมก็จะให้เป็นลูกปลาหางนกยูงกับจิ้งหรีดครับ จะใช้หนอนนกในจำนวนที่น้อยมากนะฮะ จะ เอาปลาหางนกยูงใส่ใน จานรองกระถางตื้นๆเพื่อให้แม่นกจิกได้สะดวกนะฮะ เอาไปป้อนให้ลูกเขา ลูกก็จะแข็งแรง เพราะในปลาหางนกยูงก็จะมี น้ำ มีโปรตีน มีแคลเซียม ซึ่ง ลูกนก ที่อยู่ในรังจะไม่สามารถกินน้ำเองได้ นะฮะ เขาก็จะได้รับน้ำจากอาหารที่แม่นำไปป้อน ทำให้ลูกนกที่เกิดมานะฮะ จะ มีโอกาสรอด มีเปอร์เซ็นต์การรอดค่อนข้างสูง ฮะ ลดอัตราการตาย ที่ในระยะที่ลูกนกยังเป็นตัวอ่อนอยู่ในรังนะฮะ โดยปกติทั่วไปแล้วพ่อนกบางตัว จะเป็นนกที่ค่อนข้างจะ รักครอบครัว แต่เนื่องด้วยตัวนี้ไม่ค่อยรักครอบครัวเท่าไหร่ ผมก็ต้องจับใส่แยกมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะเราต้องการได้ลูกของเขา เพื่อ เอาลักษณะ เด่นของเขาซึ่งมีนกที่เป็นค่อนข้างตัวโตหางยาวนะฮะ แล้วก็มีเพลงร้องที่ค่อนข้างจะ รัวถี่ ก็เลยต้องคัดเอาไว้ทำเป็นพ่อนกนะฮะ เอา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  นกตัวนี้ผมค่อนข้างจะยุขึ้นนะฮะ ปกติในฤดูผสมพันธุ์เขาจะไม่ค่อยดุนะฮะ เขาจะไม่ค่อยร้องมาก ครับผม เพราะว่าถ้านกที่เข้าคู่แล้ว เขาจะไม่ค่อยจับสักเท่าไหร่ฮะ แต่พอเขา ถ้านกตัวไหนที่เขายังไม่ได้ เข้าคู่เขาจะค่อนข้างคึกเป็นพิเศษนะฮะ เอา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  เอาเอา เอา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  การที่เรามีนกร้องไว้สักตัวหนึ่งในบ้าน จะช่วยฝึกการร้องของลูกนกได้นะฮะ เพราะลูกนกเขาจะจดจำเพลงร้องนะฮะ ของ นกพ่อนกหรือนกตัวโตๆครับผม เมื่อลูกนกเป็นลูกลาขึ้นมาเขาจะเริ่มบ่นนั่งบ่นนั่งร้องฮะ ครับผม ก็จะทำให้ ลูกนกของเราพัฒนาได้เร็วขึ้นครับผม ครับผม งั้นวันนี้ผมนาย binlahtrang ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ